และโดยเฉพาะ ดังที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ว่าในการครอบครูแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นลิเก ไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินไม่จำเป็นต้องเป็นครอบครูได้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับเพราะฉะนั้น ท่านไม่ต้องนะครับ ถือว่าเป็นพิธีทางพราหมณ์ซึ่งเป็นพิธีสำคัญเป็นพิธีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ในชุดแรกๆนะครับ ต้องต้องขอกราบขออภัยบรรดาพี่น้องชาว เอฟ ซี ที่รักและเคารพ เรากราบขออนุญาตให้ ศิลปินภายในทีมงานนะครับ ของพระเอกรุ่งฟ้านะครับของพระเอกกฤษดา และน้องนุ่นนะครับ ได้ครอบครูก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น พี่น้องชาว เอฟ ซี ทั่วไปนะครับทุกทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นชอบเสียงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ อ่านะครับ และเสียงที่ท่านชอบเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเสียงพ่อแก่เนี่ยเป็นเสียงของครูโจหลุยของ ศิลปินแห่งชาติเลยนะครับพ่อทีละสามครับเพราะว่าจะได้ไม่แออัดจนเกินไปครับ ยังไม่มาใช่ไหมยังไม่มา เนี่ยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราให้ทางคณะปี่พาทย์ได้พักผ่อนก่อน นะครับพิธีทางปี่พาทย์ตรงนี้ก็คงจะเสร็จสิ้น นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ อ่านะครับ นี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ และเสียงครูเสียงพ่อแก่ที่ท่านชอบเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า เป็นเสียงของ ศิลปินแห่งชาติครับ ไปสร้างโบสถ์นะครับพระอุโบสถที่ จังหวัด เพชรบูรณ์ครับ นี่ครับข้อมูลมาแล้วครับ แต่ผมรู้ว่าพ่อเนี่ยไปทำบุญแต่ไปทำบุญกี่วัดกี่ที่เนี่ยนะครับตรงนี้ผมไม่รู้แน่นอนครับแต่เพียงแค่รู้ว่า คุณพ่อ ไม่เคยเรียกร้องเรื่องเงินนะครับ ไม่เคยเรียกร้องเรื่องเงินนะท่านมาวันนี้ครับบอกตรงๆเลยว่า ท่านไม่ได้รับเงินด้วยนะครับท่านท่านบอกเลยว่าท่านไม่ได้รับเงินครับ แล้วก็ถามพ่อว่าพ่อ จะใส่ขันครูสักเท่าไหร่ พ่อก็ไม่ได้เรียกร้องครับ ท่านจะใส่ก็ได้นะครับไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร นะครับท่านไม่เคยโกรธท่านไม่เคยว่าเลยครับนี่คือครูครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านใส่ไปในขันครูเนี่ยก็ถือว่าท่านไปสร้าง โบสถ์ นะครับที่เพชรบูรณ์ครับ แต่ก็คงไม่ได้แค่สร้างโบสถ์ที่เพชรบูรณ์ที่เดียวครับ หลายวัดครับที่จุดประสงค์ที่คุณพ่อเนี่ยนะครับเอาไปทำบุญครับจุดประสงค์ในหลายๆที่กันเลยทีเดียว เนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญครับ